สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่หมูจะมาเบิงเทียนพรรษานะคะ
พี่น้องฝากทำบุญน้ำฝากถวายเทียนพรรษาน้ำนี่พี่น้องนะครับไล่แต่มาเบิ่งไล่น้ำท่านผู้ชม
ค่ะ ลายมังกร
นะเพราะว่าวันที่สิบจะเดินทางไปทำบุญนะที่วัดวัดครูบาวัดป่าพี่น้องนะไปทำบุญแมน
แม่นบ่ครับบ่าวเฒ่า เอ๊ะ
ไปจังหันเสาน้ำนะไปถวายเทียนพรรษาน้ำท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับนี่บ่นี่บ่
งามบ่ นี่ล่ะ
หมัวไล่นี่บ่
แม่หมูเจ้าลายมังกร
อ๋อเอา
ค่ะ สาธุบุญกับ เอฟ ซี นะคะ ที่ฝากมา
คุณคุณยายบ่คุณแม่บ่
รวมค่ะ คุณคุณแม่บุญโอบ
อ่า
แล้วก็มีอีก เอฟ ซี อีกท่าน
อ่า
อันนั้นเดี๋ยวเอาอ่ะพาจะเป็น
หนึ่งนะคะ
กล้อง
แม่หมูเจ้าสองกล่องคู่หนึ่ง
แม่หมูเอาสอง
มันเหลือคู่นึงพอดี
เอาคู่หนึ่งค่ะ เป็นลายมังกร
คู่คู่เท่าไหร่ครับเจ๊
เอาน้ำมันต้นละแปดร้อย
ต้นละแปดร้อย
อัน เอาอันนั้นมาอีกเบิ้งอีกนะคะ เอาคู่นั้นมาดูหน่อย
อืม ต้นละแปดต้นหนึ่งแปดร้อยบ่
เอาเอาลงก่อนเอิญมันจะล่ม
ต้น ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะล่ม
อืม
ได้ลายมังกร
อ่ะ
เอา
โอ้แม่หมูเจ้าคู่หนึ่ง
เจ้าคู่หนึ่ง
แม่หมูเจ้าคู่หนึ่ง
ค่ะแม่หมูกับเอฟ
อ่า
ซี รวมกัน
นะครับแปดร้อยลายมังกรพี่น้อง
จ้ะลายมังกร
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเป็นลายหยังครับนะ
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาบ่ครับผม
ธรรมดาเท่าใดคะนะ
เบิ่งด้วยเอิญ
อ่ะเอาเบิ่ง
ลายมังกรแม่หมูเอาแล้ว
ลายนี่แม่หมูเอาแล้วพี่น้องต้นละแปดร้อยนะครับสาธุบุญ
อ่า
นะครับ เอฟ ซี นำบ่าวเฒ่าก็จะเอาอีกอ่า
คู่หนึ่งบ่
อาจจะเป็นคู่อ่าชุดบ่ใหญ่หรอกพี่น้องนะครับผมอ่า
มันมันบ่มีราคา
อันนี้บ่มีลาย
อันนี้ไม่มีลาย
อันบ่มีลายเท่าใดครับเจเนี่ย
เบิ่งด้วยเอิญราคา
บ่มีราคา
แปดร้อย
อืม
สี่ร้อยห้าสิบบ่
อืม อ่าต้นใหญ่แต่ว่าบ่าวเฒ่าอาจจะเอาชุดนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับผมชุดน้อยมีลายบ่นี่ชุดขนาดนี้มีลายบ่ครับผมนี่ชุดนี้พี่น้องจะเอาชุดนี้
โอ้บ้านถาวจะชุดนี้
แมนครับชุดน้อยมีลายบ่
จ้ะ
บ่มีค่ะ
น้อยบ่มีค่ะ
บ่มีบ่
เหลือคู่เดียวเขาเจ้าซื้อไป
อืม บ่ครับผม
เอาแม่หมูโชคดี ได้ได้ลายมังกร
อ่า ไม่เวิร์กครับดีอ่ะ
ได้ลาย
เอานั่นเป็นหยังอ่ะ
ได้ลายมาความ เป็นลายมังกรนะคะ สาธุบุญกับ เอฟ ซีนะคะที่ได้
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย
ร่วมกับแม่หมูเด้อค่ะ บุญกุศลนำ
ไอชุดน้อยเท่าไหร่ครับเจ๊
อันนั้นมันพันสี่ค่ะ
ไออันนี้ไหมครับเราอ่าชุดใหญ่พี่น้องแต่ว่าบ้าวเทาจะเป็นชุดเล็กนะครับท่านผู้ชมชุดเล็กนี่พี่น้องนะครับผมนี่แหละเดี๋ยวจะเบิ่งไล่ก่อนว่าจะมีไล่บอนะครับผม
บ่มีค่ะ
บ่มีไล่เจของเราบ่มีไล่
มีมีทอนนี่แม่นบ่ค่ะ
เหลือคู่เดียวเขาเจ้าซื้อไป
เดี๋ยวบ่าวเทาจะล่องล็อกหาเบิ่ง
ลองไปเบิ่งร้านอื่นก่อนอีกค่ะ
ร้านค้าร้านข้างๆมีเดี๋ยวบ่าวเทาอยากได้แบบไล่เนี่ยพี่น้องแต่แม่หมูเพิ่นเอาลายมังกรสาธุบุญน้ำเพิ่น
สาธุนะคะอ่ะค่ะผู้ชมไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งนะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ลายคือกันเนาะค่ะ ได้บ่บ่าวเฒ่า
ห้าร้อย
อืม
มันมีหลายเบอร์หลายขนาดค่ะ
มีหลายเบอร์ครับ อ่าของร้านเจ๊พี่น้องจะมีหลายไล่พี่น้อง
อืม
ค่ะ
ถ้าอย่างถ้าอย่างคู่อย่างเงี้ยเท่าไหร่เจ๊
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
ถ้าอย่างคู่อย่างนี้ก็
อ๋อสี่ร้อยเก้าสิบ
คู่อย่างนี้ก็สวย
จ้า
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้เท่าไหร่นะเจ๊นะ
อันนี้หกร้อย หกร้อยห้าสิบค่ะ
อย่างนี้มีลายอื่นอีกไหมหรือมีแค่ลายนี้
อันนี้เหลือคู่เดียวค่ะ
เหลือคู่เดียว
ค่ะ
อืม นี่อย่างนี้ก็นี่ครับ <coughs> พี่น้องอันนี้ก็ไล่
จะไล่อะไรล่ะบ่าวเฒ่า
เอา นะครับเดี๋ยวเบาเถาเรียกกันได้พี่น้องเด้อครับถ้ามาชุ่มนะครับเดี๋ยวเบาเถาเรียกก่อน
ไล่สด
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ช่องไหนกันเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊กรถให้
เอา ค่ะ
อืม
เอาบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเรียกเอาลายใด
แต่ไว้ไล่นี่ก็งาม
ลายนั่นก็งามเขาเขาเอิ้นลายอิหยังก็หือลายอันดอกอิหยังก็หือ
ดอกบัวหรือเปล่าคะ
ได้ดอก
อ๋อ อันนี้พี่กุลค่ะ
ลายดอกพิกุล
พี่กุล
ค่ะเหลือคู่เดียวเพราะว่า
คู่เดียว
โอ้
ของอัน อ่า
เอานี่ก็ได้เจเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเพิ่นได้ลายพิดอกพิกุล
ไล่
ได้จ้ะ
เป็นคู่บ่ค่ะ
เป็นคู่เออคู่เลย
ค่ะ อันนี้มันเป็นคู่ค่ะเพิ่นเหลือคู่เดียว
ค่ะ
อืม
อันมื้อเช้านี่อันของอบตเพิ่นมาเอา
นะแปดร้อยแปดร้อยเก้าสิบเจ๊ก็ลดเหลือแปดร้อยลายนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
จ้า
ราคา ที่สองร้อยกว่าบาทที่มาครับ
อ่า สองร้อยอันนี้เป็นสองร้อยเก้าสิบอันนี้เป็นเก้าสิบ
แล้วเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
เอานี่บ่เอาชุดนี้บ่
ชุดนี้ละอะไรกันนะเจนะ
ชุดดอก ดอกพิกุล
ค่ะ
แปด
แปดร้อยถ้วนค่ะ
แปดร้อยถ้วนน้ำนี่แหละครับเจ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ไปซื้อเทียนมานะคะแม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็มาอยู่ที่ตลาด
แกงนี้ครับเป็น
สี่แยกหนองบัวแพนะคะ
เมลอน
จะพามาเบิงผลไม้
เมลอนอะไร
ไปทำบุญนำนะคะ
ไม่ลอน
ไข่มุก
เมลอน
อ่าไข่มุกพันไข่มุก
พันไข่มุก
แม่น
โอ้พี่น้อง
อืมโอ้หน่วยใหญ่เนาะ
ไปพ่อกันอยู่บ้านนะมาชม
แตงโมบ่มีบ่
ไข่มุกหนูมีอยู่จำหนีเลย
โอ้ มีแต่หน่วยน้อยเนาะ
จิ้มไหนจ้ะ
เจ้า
มีแต่ลูกเล็ก อยากได้ลูกใหญ่ไปใส่จังหันนะคะผู้ชมเพิ่นว่าบ่มี เอ้า อิหยังบาดนี่ บ่าวเฒ่าเพิ่นสิซิมแตงโม
พี่น้องเป็นแม่ค้าของเจดีเจดีเป็นแม่ค้านั่น
หวานบ่
อืม
หวานว่าซั่นบ่าวเฒ่าว่า อันนี้มันลูกเล็ก
เอาชุดนี้ป่ะเอานี้ครับ
อันนั้นสามลูกร้อยจ้ะ
อันนี้บ่
ตอนนี้ลูกละยี่สิบสามลูกห้าสิบ
อืม
อืม
อันนั้นสี่ลูกร้อย
จะไปใส่จังหันหรือว่าจังใดหรือจะเอาไปกินก่อน
มีเสียมจะไปใส่ทางอัน
เอาไปใส่จังหันบ่
เอานี่ครับเอาเจ้าสามลูก
อ่ะสามลูก
อืม เอาค่ะผู้ชมจังไปพ้อกันอยู่บ้านนะคะมื้อนี้นะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นว่า จะลง ล็อกล่างอย่างเดียวของพี่กทมเนาะคะจังถ้าเบิ่งนำกันว่างวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดมาให้เนาะคะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบนำกัน งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
นะครับเพิ่นเน้นหลักหน่วยล่างพร้อม
ค่ะ
นะครับงวดที่เพิ่นส่งมาให้ที่แรกงวดแรกหกศูนย์มาศูนย์หกนะครับงวดที่สองบ่เข้าพี่น้องงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ
จ้ะ เอาค่ะผู้ชม
ได้คุยกับเพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเบาเถาคือลงซาแท้
จังถอรอเบิ่งน้ำกัน
มื้อนี้ท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ได้หลายอย่าง
อ่า เขาอำเภอนะครับอำเภอสว่างแดนดินพี่น้องสกลนครจังหวัดสกลนครได้แม่หมูเพิ่นได้เทียนพรรษานะครับ
หนึ่งคู่
คู่หนึง
ค่ะ ของบ้าเท่ากับคู่หนึ่ง
ของบ่าวเฒ่าได้คู่หนึงตาเป็นคู่ชุดน้อยนะครับกับ เอฟ ซี เพิ่นรวมด้วยท่านผู้ชมนะครับได้ของมาหลายพี่น้องทั่วดินนี้เพื่อนบ่าวเฒ่าดอกนะครับเพิ่นฝากซื้อมาเพิ่นเพิ่นฝากซื้อแตงโมพี่น้องแตงโมใหญ่บ่มีมีแต่ลูกซ้ำนี่นะครับอันนี้จะไปทำบุญพี่น้องนะครับทำบุญอ่านะไปจังหันนะครับผมวันเขาพรรษาหลังจากวันที่สิบเอ็ดก็จะมาอยู่วัดป่าอยู่บ้านพี่น้องนะครับไปจะทำบุญนำได้ปลาทูพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาทู
ทู่ใหญ่บ่
ปลาทูไงนะครับมาฝากพี่สาวมาบ้านเขาก็ได้ปลาทูมาปนพี่น้องนะครับได้ปลาทูมาปนนี่ได้ปลาทูมาปนด้วยกันนะ
โอ้คุณนะคุณผู้ชม เมนูปลาทูมันนะ
ปลาทูมันนี่ปนปลาทู
โอ้แต่ตัวใหญ่ค่ะคุณผู้ชมหมดอะทูใหญ่
อ่าพี่น้องอันนี้ปลาทูใหญ่ให้กันท่านผู้ชมได้ปลาทูมาปนนะปลาทูไม่เจลอตเตอรี่ปนปนแห้งได้อ่ามันพี่น้องมันม่วงอันนี้ครับมันยังนี่
มันหัวมันหัวผักกาด
หัวผักกาดบ่
ค่ะ
แล้วก็ได้แตงมาฝากพี่สาว
แตงไทย
อ่านี่แหละครับเอาท่านผู้ชมไปยังชมน้ำกันคุณนะของแม่หมูกันเลยอ่าเที่ยงนี่จะไปทำบุญเข้าพรรษาวันที่สิบด้วยพี่น้องเด้อสิบ
ไปย่าง
อ่า เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกันพี่สาวเป็นพี่น้องนะครับเพิ่นทำความสะอาดสามเถาเพิ่นซอยกัน
โอ้
อ่าแล้ว
เกี่ยงมินลินเลย
อันนี้ดอกดาวเรืองยายจอยปลูกให้พี่น้องข้างหน้าเพิ่นเสียหญ้าเกลี้ยงเลย
ใกล้จะได้บูบูซ่าใส่เขาพรรษาแล้วตัวนี้
อ่า เอาไปเออสามเถาโอ้ลูกสาวเขาไปแล้วอ่าเอาแล้วมาพี่ยายจอยอ่า
<laughs> เอาเรียน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสามใบเถาสามใบเถาพอกันทุกแรงได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาเด็กปลาทูมาให้เดี๋ยวต้นหอมบ้าวเถาก็จะเดี๋ยวจะแบ่งเอาหยิบต้นหอมให้ เอฟ ซี ลงไหมพี่น้องสิบบาทกับมังไง
อืม
เออเอานี่ได้มันเอามันมาให้เผาแตงแตงโมก็มีอยู่เดี๋ยวจะแบ่งให้พี่สาวนำท่านผู้ชมเออเอาแล้วพี่น้องเดี๋ยว เอฟ ซี จะรอเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับล็อกพี่กทมล่างอย่างเดียวนะครับผม
โอ้ เป็นคือจังนอนหัวกระตือนแท้ยายอ้วน
ฮะ
นอนหัวกระตือนบ่
บ่
ปัดว่าหันละ บ่ได้นอนเสียแล้วล่ะ
ปัดรอหันเสียแล้วก็ปัดแล้วก็ไปได้น้ำกับห้องน้ำ
โอ้ อ
วันนี้บ่ได้นือนเลยวันนี้
ม
ทำงานหมดมือ
ทำงานบนมือไม่ได้นอนเลย
บ่
บ่
แต่ว่าอาการคือจังคนนอนหัวกระตือนเด้แม่นบ่น้อนี่น้อ
ป้าบ่ได้นอน ที่วัดเราป้าต้อง
<laughs> ว่า
เสีย
นอนแต่สาม
ว่า
ตลอด
อืม
โมงฮอดห้าโมงแลง
เสียยาก
เพิ่นลกหญ้านะคะผู้ชม
เออ
ลกหญ้านำ
มานี่มานี่ป้าทำงาน
หน้าบ้านโอ้ทำงานโอ้มาใส่งานโดยเฉพาะเลยตัวนี้
อันนี้เขาพรรษา
ว่าว่าเสียใส่งาน
เอา
แล้วก็สิเสียน้ำบ้าน
อ่า
โอ
เจ้าของ
อืม้
ค่ะ
ตามไม่เท่านี่ล่ะ
อืม
จ้า
คือเก่า
แวะไปเบิ่งหมกโม่ทางบ้านไปเจริญศิลป์พุ่นละ
<laughs>
บ่
หมกโม่ใหญ่บ่มีเอาท่านผู้ชม
อันนี้คนไหลปะ
ฮะ
น้ำไหลปะ
ล็อก
หลาย
ล็อกพี่กทมได้พี่น้องเด้อนะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จ้า
นะครับงวดนี้เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าคือลงซาแต่เพิ่นส่งมาให้มื้อขึ้นก็ได้คุยกับเพิ่นได้พี่น้องเด้อ นะครับพี่กทม นะครับ อ่างวดที่เพิ่นส่งมาให้งวดแรกหกศูนย์มาศูนย์หกนะครับงวดที่ผ่านมา งวดที่สองบ่เข้านะครับงวดที่สามนี่เพิ่นส่งมาให้คือเก่าได้อพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียว นะครับวิ่งล่างเก้ากับสามหลักหน่วยได้อพี่น้องเพิ่นว่าเก้ากับสามหลักหน่วย นะครับหลักเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าหลักสามสองสามสามสามสี่สาม อ่าคุยกับเพิ่นท่านผู้ชม อ่าเมื่อคืนนะครับก็ได้คุยกับเพิ่น ชุดเน้นชุดเพิ่นมักคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้าชุดมักของเพิ่น นะครับแคปหน้าจอพี่น้องพี่กทมนะครับ ล็อกพี่กทมล่างอย่างเดียวอ่าเพิ่นเน้นคือสองเก้า สามเก้า สี่เก้านะครับเพิ่นว่าถ้า เอฟ ซี ถาม นะครับ อ่าเก้ากับสามเพิ่นว่ามาหน่วยล่างนะครับมาหลักหน่วยอ่าท่านผู้ชม เอา นี่ละได้ปลาทูมาให้ อ่า เราจะแบ่งอ่าย่ายน้ำตาร่วงอ่า
เราว่าความสะอาด
แม่น
เออเขามาได้บ่ล่ะเปิดได้บ่ล่ะ
เปิดเอาดอก มาเปิดดอกมาเปิดดอก
เออโอ้แข็งแรง
เออ
พี่เคยอ่าพ่อเขามาได้
เดินสายตลอดเลย
เออ นั่นละได้ปลาทูมาให้ปนบ้าวเถาก็ได้ปลาทูมาปน
ใหญ่
เออตัวคน
ส่วนกับ
เออ
ได้เออ
กับมึงพระเจ้า
มันไม่แซ่บ
พระเจ้าเนาะ
ครับไอ้
คนไทย
เผือกไฮจากกี้
เออ
มันมัน
มัน
มัน
เออ
<laughs>
มันม่วงกับไอ้
โอ้ยหาแซ่บ
มันหัวผักกาด
มันม่วงกับมันหัวผักกาด
พี่ก็มา
จ้ะ
อืม
เออ
หัวหวานเนาะ
เออ
มันนี่แหละมันแซ่บ
แตงโมก็มีอยู่เดี๋ยวแบ่งมาให้แต่ว่าพอแตงโมบ่าวเถาจะไปทำบุญอ่า
นี่ น่าเป็นคน น่าเป็นคนแค่
อ่าวันที่สิบพี่น้อง
จ้ะ
เขาพรรษา
วันที่สิบเข้าพรรษาแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็จะมาวัด
เจ้าให้ ป้าก็ไปยา
วัดป่าอยู่บ้าน
จ้ะ
ไปเป่าโอ้เสีย
อืม
แซ่บเออ
อืม
มันมันมันหวาน
นั่นแหละ
อืม
มันหวาน
เขาพรรษา
มันหวาน
จ้ะ
เอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเถาขอบคุณนะครับพี่กทมเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับขอบคุณพี่กทมก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นว่าบ่าวเถาคือลงซาแท้ นะครับอ่าเอาลงให้ เอฟ ซี นะครับพามาคาชอบด้วยพี่น้องเด้อนี่ นะครับ เออ นะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ล่างอย่างเดียวเก้ากับสามหลักหน่วยนะเพิ่นเน้นที่เก่าได้อพี่น้องเด้อสองเก้า สามเก้า สี่เก้านะเพิ่นมาหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องถ้ามักถ้าชอบบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆนี่ละหลักสาม สอง สาม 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 สี่ สามนะครับอ่า เอานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับอ่าให้โชคให้หมานนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่จากกทมนะคะไปโชคให้มาน้ำกันพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ